มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเปิดใจยอมรับชอบกับบทบาทผู้จัดการทีมชาติไทย แม้เป็นการทำงานที่ลำบากในยุคนี้ ส่วนปีหน้าจะทำต่อหรือไม่อยู่ที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เมื่อถามถึงสัญญาโค้ชชุด ยี่สิบสาม ปีมาดามแป้งระบุว่าโค้ชโย่งวรวุฒิ ศรีมะฆะกับโค้ชโชค โชคทวี พรหมรัตน์ทำสัญญาไว้หนึ่งปีดังนั้นก็จะทำทีมถึงศึก ยี่สิบสาม ปีเอเชียรอบสุดท้ายที่อุเบกิสถานและซีเกมที่เวียดนาม แต่ก็จะมาคุยกันต่อไปส่วนชุดใหญ่นั้นมาโน่ โพลกิ้งทำสัญญาระยะสั้นเฉพาะซูซูกิคัพแล้วจะมาดูผลงานกัน
นะ ไม่วันเนี้ย บอกเลยนะ เราเล่นอ่ะ ในใจพี่ลึกๆนะ ถ้าเราไม่ชนะวันนี้ อย่างน้อยต้องขอให้มีหนึ่งคะแนน
He said in his heart, today if we not win,
นะ เพราะว่าฟุตบอล มันเกิดขึ้นได้หมด
we get one point.